อะไรกำลังเกิดขึ้นกับอาณาจักร LVMH แบรนด์หรูระดับโลกที่เคยไร้เทียมทานอย่าง LouisVuitton และ Dior กำลังเจอกับยอดขายที่ตกต่ำครั้งแรกในรอบหลายปี ตลาดจีนทรุดตัว คนรุ่นใหม่เบือนหน้าหนีโลโก้ใหญ่ๆ ทำให้มูลค่าของ LVMH หายไปกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ในขณะที่ยักษ์ใหญ่กำลังสะดุด แบรนด์อย่าง Hermes กลับยังคงเติบโตสวนกระแสได้อย่างน่าทึ่ง พวกเขาทำได้อย่างไร และความหรูหราในยุคใหม่กำลังเปลี่ยนไปอย่างไร นี่คือบทเรียนธุรกิจที่คุณต้องฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Insight X ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยี เทรนด์ธุรกิจ กรณีศึกษาและเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมสนับสนุน The Insight X ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ตลาดสินค้าหรูหราที่เราคุ้นเคยกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ ลองนึกภาพแบรนด์อย่าง LouisVuitton และ Dior ที่เคยเป็นหัวใจสำคัญของ LVMH และขับเคลื่อนการเติบโตมานานหลายปี แต่ตอนนี้กลับมียอดขายลดลง 1%ในไตรมาส 4 ปี 2024 และลดลงถึง 6%ในไตรมาส 3 นี่ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดชั่วคราว แต่มันบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในภูมิทัศน์ของธุรกิจสินค้าหรู อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ LVMH ซึ่งเป็นเจ้าของกว่า 75 แบรนด์ทั่วโลกต้องสะดุดขนาดนี้ 1. วิกฤตในตลาดจีน จีนคือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนการเติบโตของตลาดสินค้าหรูมานานกว่าทศวรรษ แต่ในปี 2024 ตลาดจีนกลับลดลงถึง 20%ซึ่งเป็นการลดลงที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2011 ปัญหาอสังหาริมทรัพย์ที่ย่ำแย่ทำให้ความเชื่อมั่นและกำลังซื้อของผู้บริโภคลดลงอย่างมาก 2. พฤติกรรมการซื้อที่เปลี่ยนไป ลูกค้าจีนไม่ได้หยุดซื้อสินค้าหรูหราไปเลยนะครับ แต่พวกเขาแค่เปลี่ยนที่ซื้อ แทนที่จะซื้อในเซี่ยงไฮ้หรือปักกิ่ง พวกเขาเลือกที่จะบินไปซื้อที่โตเกียว มิลานหรือปารีส เพราะราคาถูกกว่ามาก ยกตัวอย่างกระเป๋า LouisVuitton 3,000 ดอลลาร์สหรัฐในเซี่ยงไฮ้อาจเหลือเพียง 2,400 ดอลลาร์สหรัฐในโตเกียว สิ่งนี้ทำให้ร้านค้าของ LVMH ในจีนที่แบกต้นทุนสูงต้องเผชิญกับรายได้ที่ลดลง 3. คนรุ่นใหม่ที่ไม่อินกับโลโก้ Gen Z และ Young Millennials มีความต้องการที่แตกต่างออกไป พวกเขาไม่ได้สนใจโลโก้ใหญ่ ๆ ที่เห็นชัดเจนอีกต่อไปแล้ว แต่กลับให้ความสำคัญกับความยั่งยืน ประสบการณ์และความเป็นของแท้ การถือกระเป๋าที่มีโลโก้ LV เด่นชัด อาจจะดูเชยไปแล้ว พวกเขาชอบสินค้าวินเทจ มือสอง และมองว่าประสบการณ์อย่างการเดินทางไปญี่ปุ่น คอนเสิร์ตหรือเทศกาลสำคัญกว่าการมีกระเป๋าดีไซเนอร์ราคาแพง พวกเขายังตั้งคำถามว่าทำไมต้องจ่ายแพงเพื่อเป็นป้ายโฆษณาเคลื่อนที่ให้กับแบรนด์ด้วย 4. กำลังซื้อที่ลดลงและแนวคิดการลงทุน ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ตลาดผันผวนและค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น ทั้งค่าที่อยู่อาศัย อาหารและการเดินทาง ทำให้ชนชั้นกลางระดับบนที่เคยซื้อสินค้าหรูหราเพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเอง ต้องคิดหนักขึ้น การซื้อของหรูจึงไม่ใช่แค่ความต้องการอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการลงทุน พวกเขาจะถามตัวเองว่า สิ่งนี้จะรักษามูลค่าได้ไหม ทำให้สินค้าอย่างนาฬิกา จิวเวลรี่ หรือทองคำดูน่าสนใจกว่ากระเป๋าหนังแฟชั่น 5. ภาระของพอร์ตโฟลิโอขนาดใหญ่ LVMH มีแบรนด์ในเครือกว่า 75 แบรนด์ครอบคลุมหลายกลุ่มสินค้า ซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเกราะป้องกันในยามตลาดผันผวน แต่ในปี 2024 กลับกลายเป็นภาระ การบริหารแบรนด์จำนวนมากทำให้การตัดสินใจช้า การปรับตัวยาก และทรัพยากรถูกแบ่งออกไปมากเกินไป 6. วิกฤตความเชื่อมั่น รายงานการรั่วไหลของข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า LouisVuitton และ Dior ยิ่งทำให้ความเชื่อมั่นลดลง โดยเฉพาะกับลูกค้าระดับสูงที่ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวอย่างยิ่ง ด้วยเหตุผลนี้ LVMH จึงต้องปรับ strategy ครั้งใหญ่ หันมาลงทุนในประสบการณ์มากกว่าสินค้าอย่างชัดเจน เช่นการลงทุน 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐใน Flexjet ธุรกิจเครื่องบินส่วนตัว พวกเขากำลังเปลี่ยนจากการขายผลิตภัณฑ์ไปสู่การสร้างระบบนิเวศไลฟ์สไตล์ที่นำเสนอการเข้าถึงประสบการณ์และบริการต่างๆ แล้ว Hermes ทำไมถึงเติบโตสวนตากระแสได้อย่างน่าทึ่ง ในขณะที่ LVMH กำลังประสบปัญหา Hermes กลับมียอดขายและผลกำไรที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง ราคาหุ้นก็พุ่งสูงขึ้น เคล็ดลับของ Hermes คือ 1. กลยุทธ์ความขาดแคลนที่ไม่เปลี่ยนแปลง Hermes ยึดมั่นในหลักการสร้างสินค้าให้น้อยกว่าความต้องการของตลาดเสมอ โดยเฉพาะกระเป๋าเบอร์กินและเคลลี่ที่เป็นที่ต้องการอย่างมาก ลูกค้าไม่ได้แค่เดินเข้าไปซื้อได้ง่ายๆ คุณต้องสร้างความสัมพันธ์กับพนักงานขาย ต้องซื้อสินค้าอื่นๆ เพื่อสะสมแต้ม ให้มีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาในการซื้อกระเป๋าไอคอนิกเหล่านี้ มีโควต้าจำกัด นี่คือธุรกิจที่ดูบ้าสำหรับคนทั่วไป แต่เป็นหัวใจสู่ความสำเร็จของ Hermes 2. คุณภาพงานฝีมือและประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ Hermes ให้ความสำคัญกับการใช้วัสดุคุณภาพสูงที่สุดและงานฝีมือที่ปราณีต แบรนด์มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 180 ปี เริ่มต้นจากการทำอานม้าให้ราชวงศ์ยุโรป สิ่งเหล่านี้สร้างเรื่องราวและความเป็นของแท้ที่คนรุ่นใหม่ให้ค่า 3. เข้าใจไลฟ์สไตล์ของลูกค้ามหาเศรษฐีอย่างแท้จริง Hermes รู้ว่าลูกค้ากลุ่มนี้ต้องการอะไร พวกเขาไม่ได้ใช้งบประมาณมหาศาลไปกับการตลาด หรือจ้าง brand ambassador แต่เน้นไปที่การสร้างความปรารถนาและความพิเศษเฉพาะตัว 4. ยึดมั่นใน DNA ของแบรนด์ Hermes ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยกระแสแฟชั่นที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่หวั่นไหวกับการปฏิวัติสตรีทแวร์ที่เคยเป็นกระแสหนักมาก แต่ยังคงซื่อสัตย์ต่อสไตล์ที่เหนือเวลาและคลาสสิกของตัวเองครับ 5. การบริหารราคาที่ชาญฉลาด แม้ Hermes จะขึ้นราคา แต่ก็ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปและน้อยกว่าคู่แข่งอย่าง Chanel ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้ารักษามูลค่าได้ดีกว่า อย่างไรก็ตาม Hermes เองก็เผชิญความท้าทายเช่นกัน ทั้งคดีฟ้องร้องเรื่องการบังคับซื้อสินค้าอื่นเพื่อแลกสิทธิ์ซื้อเบอร์กิน หรือข้อกังวลเรื่องความยั่งยืนจากการใช้หนังสัตว์หายากด้วย บทเรียนสำคัญจากกรณีศึกษา LVMH และ Hermes 1. กลยุทธ์ที่มุ่งเน้นโฟกัส versus การกระจายความเสี่ยง diversification ในยามวิกฤต การมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งและชัดเจนเพียงไม่กี่แบรนด์แบบ Hermes อาจดีกว่าการมีพอร์ตโฟลิโอขนาดใหญ่ที่ควบคุมได้ยากแบบ LVMH 2. การสร้างความปรารถนาและความขาดแคลน ในโลกที่ทุกอย่างเข้าถึงง่าย Hermes ยังคงใช้กลยุทธ์ที่สร้างความอยากได้และความยากที่จะได้มาได้อย่างยอดเยี่ยม 3. ความเชื่อมั่นและความจริงแท้ แบรนด์ต้องโปร่งใสและสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้า โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่มองหาแบรนด์ที่มีค่านิยมเดียวกันกับตัวเอง 4. จากสินค้าไปสู่ประสบการณ์ ลูกค้าไม่ได้ต้องการแค่สินค้า แต่ต้องการประสบการณ์ เรื่องราว และมูลค่าการลงทุนที่จับต้องได้ 5. การปรับตัวได้รวดเร็ว ในตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แบรนด์ที่คล่องตัวและตัดสินใจได้เร็วย่อมได้เปรียบ นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรม luxury ที่กำลังปรับตัวเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุคใหม่ครับ และนี่คือทั้งหมดของ The Insight X ในวันนี้ครับ หวังว่าคุณจะได้แง่คิดและบทเรียนดีๆ จากกรณีศึกษาของ LVMH และ Hermes ไปปรับใช้ในธุรกิจหรือการมองหาโอกาสใหม่ๆ นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมสนับสนุน The Insight X ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Insight X, Technology Business, your next step.